สวัสดีจ้าพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้ได้หยังสู่กันสู่พี่น้องกิน นี่จ้าโหย๋ยไก่ โหย๋ยไก่ แล้วก็ ผักเฮา ผักกินกับผักอีเลิศ จ้า อันพริกกระเทียมหอมแดงถั่วลิสงเฮาถั่วขัวเฮามะเขือบักแตง จ้ามะระขี้นกเฮาที่เฮาไปซื้อมามื้อนั้น แล้วก็อัน มีข้าวปุ้นนำจ้ะ มีข้าวปุ้นนำแล้วก็ นี่จ้าขิงดอง แก้เลี่ยนจ้ะ มาจ้ามากินกันเลย กินแล้วก็ สิได้พาพี่น้องไปเฮ็ดหยังก็ถ้าติดตามชมเบิ่งนะจ้ะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะเดี๋ยวนางสิพาไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ มาจ้า นี่ก็อัน น้ำจิ้มมันจ้ะ แจ่วกะปินางตำบ่หลาย ตำหลายมันบ่เบิดจ้ะตำน้อยๆกินเทื่อเดียวเบิด กระเทียมดอง แซ่บๆจ้า อืม ผักอีเลิศ ใส่หอมเฮาจ้ะ ใส่ถั่ว ใส่ข้าวปุ้นหน่อยนึงจ้ะ ใส่คำใส่คำใหญ่เลยมันสิยัดบ่เข้า ตอนไก่จ้ะ ขิงหนึ่งแว่นขิงดองเราหนึ่งแว่น อ่า ตักน้ำจิ้มราดจ้า เรื่องมาเว้าสู่ฟังมื้อนี่ ถ้าข้าวตะกี้ อัน ลูกน้องโหย๋ยไก่สู่กิน แล้วอัน จำบ่ได้ว่าพากันซ้อมฟ้อนรำหรือแม่นหยังนี่ล่ะจ้ะ ผู้หนึ่งก็ยากทั้งยากทั้งหัดเฮ็ดผมให้กันจั่งซี้นะจ้ะ ผู้หนึ่งก็ทั้งหิวข้าว โหย๋ยไก่นะจ้ะ จักเขากินเบิดแต่ยามใดพากันเฮ็ดผมพากันเว้าโซเลกัน ลูกน้อง มึงป้อนกูแหน่ว่าซั่น จักเขาตักหยังต่อตักหยังตอนไก่ฮอดแต่ก็บ่มีมีตั้งแต่ตอนข่ากับอัน เครื่องปรุงที่มันอันน้ำมันน่ะจ้ะ นางก็โอ้สูสูก็ป้อนกูไปเนาะว่ากูบ่เห็นหุ่งก็ได้กูคาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี้นะจ้ะ นางเว้ามาแล้วนางก็คิดฮอดลูกน้องคือกัน ลูกน้องก็ว่าคิดฮอดเด้อเจ้ว่าซั่น จักยามใดสิได้พ้อกันอีกจ้ะ นางอั่น นางมีหลายเรื่องตัวจะสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็อั่น ความมักเว้า แนวนางเป็นคนมักเว้ามักฝอยเฮ็ดแล้วก็เว้าซั่วสิได้กินจั่งซี้นะคันแม่นคันแม่นนางได้กินคันแม่นนางกินเหล้ากินเบียร์รึตั้งวงอยู่นำหมู่จั่งซี้ นางสิเป็นแบบที่ว่า คาแต่เว้าจั่งซี้นะจ้ะเขากินก็กินไปเจ้าของก็เว้าแล้วบัดทีนี้อั่น เขากินเบิดหนีจาก เออเหลืออันใดก็กินอันนั้นจั่งซี้จ้ะนาง นางสิเป็นคนมักเว้าจั่งซั้น แต่ว่านางก็บ่อั่น ซีเรียสจ้ะว่าเบิดแล้วก็แล้ว เขาเหลือหยังไว้ให้กินก็กินจั่งซี้นะจ้ะ นางสิเว้าเรื่องอั่น ไปเที่ยวงานทุ่งมา ไปเที่ยวงานทุ่งกับลูกน้องมา มาฮอดบ้านแล้วก็ ตีหนึ่งตีสองพู้นแหล้วก็พากันมาตำบักหุ่งกินจ้ะตำบักหุ่ง ตำแล้วบัดทีนี้ นางก็คาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ไปสู่ไปอั่นหม้องใดคือบ่เห็นกันสู่ไปรถบัมบ่รึสู่ไปซื้ออิหยังสู่คือบ่เห็นกันเลาะหม้องใดจั่งซั้นจั่งซี้นางก็เว้าไปเขาก็เว้าเขากินนี่จ้ะ แต่ว่านางเว้านี่นางบ่กินเพราะว่านางมักเว้านางเฮ็ดไม้เฮ็ดมือไปจั่งซี้นะสิเว้าท่านั้นท่านี้หยอกเขาอยู่หั้นล่ะ บัดทีนี้ นางก็หยิบแหน่บ่หยิบแหน่ก็เว้าไปแล้วก็ มันเบิดจ้ะทีนี้น่ะเขารถเดขวดน้ำมาเอาพี่กินน้ำว่าซั่นเอ้า นางเลยถามเขาว่าเอ้ากินเฮ็ดหยังว่าซั่นเอ้าห่าเจ้าเผ็ดเขาว่าจั่งซี้เนาะ นางก็ว่าเอ้าเผ็ดอิหยังกูบ่ทันได้กินเนาะพากันหัวกันแตกโคกๆกันดึกดื่นเที่ยงคืนน่ะตีสองตีสามมันน่ะนั่นล่ะนี่ก็คือว่าอั่นความมักเว้าของนางตัวตนของนางนางมีหลายเรื่องที่จะเรื่องเกี่ยวกับพวกการเว้าเนี่ย คาแต่เว้าบ่ทันเขาจ้ะห่าลางเที่ยน่ะ ลูกน้องก็พากันเว้าแล้วก็หัวขวนกันล่ะ กินได้จั่งใดมันบ่เผ็ดน่ะนางว่าจั่งซี้น่ะเขากินเบิดหนีจากนะจ้ะตำบักหุ่งน่ะตำบักหุ่งก็บ่หลายเนาะตำมันน้อยๆมันค่อยมันตำน้อยๆมันค่อยแซ่บสูว่าซั่นอย่าตำหลายว่าซั่นว่ากันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็แยกย้ายกันไปจ้ะอยู่คนละหม้องละบ่อนก็คิดฮอดกันอยู่ มาจ้ะคำที่สองจ้ะ แก้เลี่ยน นี่จะผักชีล้อม แซ่บ เมื่อไรกินโดนนะจ๊ะ กระเทียมใส่น้ำนี่เราอยากว่าจะได้แต่ละคำ คนมักเบาเนาะ ไก่เหนียวจ้ะ ไก่เหนียวแล้วเราก็คอยให้มันเดือดแล้วก็ตุนไว้ไฟอ่อนๆจ้ะ มันก็สิพอดีของมันดอก นั่งใส่ครบป่ะล่ะ เหลือข้าวปุ้น ใส่คำใหญ่เราไปตาสวดออกนี่ดิ คำใหญ่ๆตาสวดๆจ้ะ สองมือป้องเขาพอนั่งว่า พอนั่งแล้วสิว่าเอาเฮ็ดคำใหญ่ๆถูให้มันได้สองมือย่อเขาพุ่นนะซั่น มันก็แม่นอีหลีจ้ะมันบ่คำใหญ่มันก็บ่แซ่บเนาะ แจ่วเฮาลงไปจ้า